รถถังจะน็อก Takeru ดูไฟปะทะ Hakim
ก็เหมือนเสือครับ อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ จะเอาเขาลงให้ได้ครับ
試合必ず勝って、ファンの皆さんと一緒に喜びたいなと思ってます。
เมื่อรถถังพูดมาแล้วว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แล้วก็เขาเนี่ยจะน็อก Takeru ส่วนฝั่งของ Takeru ก็บอกว่าเขาจะโค่นรถถังเหมือนกัน จากคลิปที่แล้วผมได้บอกไปแล้วว่าเรามีข้อมูลของ Takeru น้อยมาก เนื่องจากว่าสไตล์ที่ผมชอบดูอาจจะไม่ใช่สไตล์แบบ Takeru เลยแทบจะไม่เคยเปิดดูเขาเลย นอกจากไฟท์ที่เขาปะทะกับเทนชิน ลองดูไฟท์ที่ Takeru ต้องปะทะกับคนที่ใช้หมัดได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ Takeru ก็มีการใช้คาราเต้หมุนตัวใช้ท่า back kick ได้อย่างคล่องแคล่ว ดูว่าเขาสกัดหมัดของอีกฝ่ายได้ไหม
本当に最後ロータ選手
รถถังเป็นคู่ต่อสู้ที่ผมอยากเจอมานานแล้ว
の戦い方する
ทีแรกผมได้ยินว่านักชกไทยคนหนึ่งมีสไตล์คล้ายกับผม
選手がタイにいるよっていうのを聞いて、僕が戦って
ไม่มีใครจะสู้กับผมได้สนุกเท่ากับรถถังอีกแล้ว
楽しいタフな選手はいないんじゃないか。
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้กลับญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ แล้วก็ยังคิดถึงญี่ปุ่นเสมอครับได้มีประสบการณ์ต่อยคิกบ็อกซิ่งอยู่ 2-3 ไฟต์นะครับคิกบ็อกซิ่งหรือว่ามวยไทยผมก็ถนัดทุกรูปแบบ ไม่เกี่ยงว่าจะนวมเล็กหรือนวมใหญ่ครับชกใน ONE Championship มาผมคิดว่าไฟต์ที่จะเกิดขึ้นผมว่า Takeru น่าจะมันมากที่สุด แม้ Takeru จะไม่เคยแพ้น็อกนะครับ แต่ในไฟต์ที่เจอผมจะเอาเขาลงให้ได้ครับ ผมจะเด่นกว่าเพื่อน ผมจะต้องเอาชนะน็อกเขาให้ได้ในวันนั้นครับ
และมาดูคู่มือคนต่อไปของ Takeru ครับ ฝ่ายน้ำเงินก็คือ Hakim ครับ Hakim ใช้หมัดได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ แต่เรื่องการเตะเนี่ยต้องยกให้ Takeru นะครับ ส่วน speed หมัดดูเองแล้วกันว่าเป็นยังไง back kick โอ้โห มาแบบหลักการเทควันโดมาเชีย Hakim รับหมัดก่อน แล้วก็รอสวนด้วยหมัดครับ เข้าสามหมัด โอ้ฮุก ถีบไป Takeru นี่ก็รัวหมัดใช่ย่อยเหมือนกัน แล้วตามด้วยลูกเตะแล้วตามด้วยหมัดต่อครับ ออกเป็นชุดๆได้ดีมากนะครับ Takeru เนี่ย back kick โอ้โห ไม่โดน Hakim โดนหน้าสะบัดเหมือนกันนะ
Yeah.
Hakim โอ้โหยับแล้วตามด้วยฮุกขวาร้ายกาจนะครับหมัดนี้ของเขาเนี่ยนี่อัดลำตัวแต่โดนจิ้มเหมือนกันครับ ถีบมา Hakim ถอยโอ้ต่อยเข้าเป้าอีกแล้ว ต่อยแม่นนะครับ Hakim เนี่ย Takeru อัดลำตัวอัดลำตัวแล้วเตะโอ้โหเข้าด้วยยับยับ Takeru ก็หลบแล้วก็ตามด้วยนี่เข้ามายับครับ เนี่ยแย็บแล้วก็โอ้โหตามด้วยเข่าด้วย แล้วก็แย็บไปอีกทีหนึ่ง Takeru ก็ ทะเลาะอยู่เรื่อยเหมือนกัน Takeru ไม่ใช่พวกที่แบบ จะถอยหรือว่า ออกมาเล่นลูกฝีมืออะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะเนี่ย ถึงแม้เขาจะมีความเร็ว แต่เขาก็เลือกที่จะ เผชิญหน้าแบบนี้แล้วยืนปักหลัก นี่โอ้โห boxing
Say how much damage that body shot is actually
แล้ว back kick โอ้โหเสกคาราเต้อีก
elbow, like really tightly locked in there.
แล้วก็ถอยมารัวล่างแล้วสลับบน โอ้โห ร่วงเลย Hakim โอ้โหทำได้ดีแล้วแต่ตอนแรกผมว่า Hakim ดูดีมากเลยนะ แต่ไปโดนนับซะแล้วอะ มาต่อเนี่ยแทงเข่า Hakim
Great hook.
ฮุกโอ้สวยเข้าเป้าด้วย
Unleashing
Hakim
bombs here.
ต่อยดีเหมือนกันนะ ขวา และ Takeru ก็สวนลำตัวหลายทีตามด้วยเข่า
Under 55 kilo.
โอ้ยดวลเข่ากันและตามด้วยหมัดแย็บนี่เหมือนคิดแบบตรงกันน่ะ ออกอาวุธเหมือนกันเปี๊ยบ แทงครับของ Hakim ถีบไป เข้าเป้าหลายทีนะครับ ดูดีๆ
Please stop <laughs> the body.
แทง อือหือ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ลังกะไอ้ยะ ไอ้ยะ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  โอ้โห Hakim นี่อึดเหมือนกันนะโดนเท่าไหร่ก็ไม่ร่วงอะ นอกจากไอ้ตอนที่โดนนับนะโอ้ย เอาเข้าไป เอาคืนไปบ้างดิ Hakim ใส่คืนบ้างดิ เข้ามาอีกแล้ว โอ้ย มารัวมาอีกแล้วไอ้ยะ ไอ้ยะเอ้ย Hakim เอาอย่างไงเนี่ย โอ้มันทะเลาะจริงเจ้า ทาเครุนี่ โอ้โหโดนตัด อันนี้ไม่ได้นะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งกวาดไม่ได้ อู้การรัวหมัดของทาเครุมาแล้วไอ้ยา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  แล้วไอ้ แล้วผู้ชนะคือทาเครุ
คลิปที่แล้วพูดเอาไว้ว่าขอเวลาดูคลิปของ Takeru เพิ่มเติมก่อนถึงจะบอกได้ว่า Takeru จะสู้รถถังได้ไหมแต่หลังจากดูคลิปนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะได้คำตอบแล้วว่า Takeru จะชนะรถถังได้ไหมแต่ยังไม่ฟันธงนะขอดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกหน่อยและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม